สวัสดีครับผมกลับมาพบกับนิดหน่อย Diy กันอีกครั้งนึงครับผม ยังเป็นซีรีส์ของ Stanley อยู่นะครับผม วันนี้เรามา รีวิว เจ้าตัว Stanley เครื่องขัดกระดาษทราย 300 วัตต์นะครับผม รุ่น SS30 นะครับผม ก็ กำลังวัตต์ก็จะเป็น 300 วัตต์นะครับผม สามารถ ปรับระดับได้ถึง 6 สปีดนะครับผม สินค้าจะเป็นยังไง เราไปดูครับผม ไป ครับผม สำหรับเครื่องขัดกระดาษทราย แบบกลม 5 นิ้ว รุ่น SS30 นี้ก็ในกล่องนะครับผมก็จะมีตัวเครื่อง แกะออกมา แล้วก็จะมี ร้านนี้ก็จะแถมกระดาษทรายเบอร์ 80 อย่างกลม 5 นิ้วให้ 1 แผ่น แล้วก็มีโบรชัวร์นะครับผม ให้ 1 เล่ม นี่ครับผม ครับผม สำหรับ เครื่องขัดกระดาษทราย แบบกลม ของรุ่น SS30 นะครับผมก็จะมีตัวเครื่องนะครับผม อันนี้จะเป็นตัว ปรับระดับ ความเร็ว ก็จะมี 1 ถึง 6 นะครับผมความเร็วรอบ อันนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม แล้วก็จะมี ตัวเก็บฝุ่น แถมมา เราก็ใส่ไปด้านล่าง ด้านหลังนี้ครับผมจะมีเดือยของมันอยู่นะครับผมเราก็จะไปดูเดือยว่ามันตรง ใส่เข้าไป แล้วก็บิดขึ้น ก็จะล็อก ส่วน ปุ่มปิดเปิดนะครับผมก็จะเปิด ตัวปิดเปิดนี่เขาจะมียางหุ้มมาให้แล้วจะลองดูครับผมอันนี้เราไปที่เบอร์ 1ก่อนนะครับผมเบอร์ 1ก็จะมีทั้งสั่น แล้วก็หมุนเป็นวงกลม เบอร์ 2ครับผม เพิ่มความเร็วมาเบอร์ 3 4 5 6โอ้แรงครับผมแรงแรงแรง แรงค่อนข้างแรงนะครับผม เดี๋ยว เราไปลองขัดกันดูครับผม เขาจะแถมกระดาษทรายเบอร์ 80 ให้1แผ่น ถ้าใครใช้ครับผมก็ต้องไปซื้อ กระดาษทรายแบบกลมนะครับผมขนาด 5 นิ้ว รุ่นนี้จะเป็น 5 นิ้วครับผม 8 รู เดี๋ยวจะไปลองดูวิธีการขัดกันผมไป มาดูวิธีการขัดครับนี่คือกระดาษทรายเบอร์ 80 ที่ทางร้านก็แถมให้1แผ่นนะครับผมถ้าใครจะใช้ก็ไปลองเลือกหาซื้อดูนะครับผมส่วนวิธีการใส่ สังเกตให้รูนะครับมันจะมีรูประมาณอยู่8รู เราก็แปะไปให้ตรงรูนะครับผม เพื่อ เวลาขัดแล้ว ฝุ่นก็จะเข้าไปตามรูนี้แล้วก็ออกถูกดูดเข้ามาอยู่ใน ตัวถุงเก็บฝุ่นนะครับผม ไปลองขัดกันดูครับผม เริ่มจาก เบอร์ 1ก่อนเลยครับผม ก็ มีทั้งสั่น แล้วก็หมุนในตัวเดียวกันครับผมความแรงก็ ปานกลางไม่แรงมากครับผม ลองเบอร์ 2ครับ ก็ ยัง ไม่กินผิวมากเท่าไหร่ครับผมความแรงยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมลองเพิ่ม ส่วนกระดาษทรายก็ยังไม่ ถลอกเท่าไหร่ครับผมลองเบอร์ 3ดูครับผมไป ความแรงเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับผม รู้สึกว่าเริ่มกินเนื้อไม้มากขึ้นครับผม สำหรับกระดาษทรายเบอร์ 80นี่ครับผม ลองเบอร์ 4ครับผม ใช้ได้เลยนะครับในการปัดใช้ได้เสียงเครื่องก็ค่อนข้างมีเสียงดังในระดับหนึ่ง เดี๋ยวผมจะข้ามไปเบอร์ 5แรงครับผมแรง เบอร์ 6นะครับผม แม็ก เสียงค่อนข้างแรงเหมือนกันครับผมเบอร์ 6 เรียบเงางามดีครับผม นี่คือข้างที่ขัดกับข้างไม่ได้ขัดนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองขัดข้างนี้ให้ดูทีใน รอบของสปีดที่ 6 เลยนะครับผม หลังจากขัดเสร็จแล้วครับผมเรามาดูนะครับผมด้านข้างก็อาจจะมีฝุ่นออกมาตรงช่องระบาย ความร้อนบ้าง นิดหน่อยครับผม แล้วก็มีรอบๆเครื่องนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในถุง ว่าจะมีฝุ่นอยู่แค่ไหนครับผม ก็มีอยู่ในปริมาณ หนึ่งครับผมไม่เยอะมากมายเพราะว่าขัดแค่ เล็กน้อยครับผม ก็โดยรวมแล้ว โอเคครับผม ก็ใช้ในการขัดเรียบ ได้ดีครับผม มีทั้งสั่นและหมุนในตัวเดียวกัน โอเคครับผม จบไปแล้วครับผมจากการรีวิวของเครื่องขัดกระดาษทรายแบบกลม รุ่น SS30 ของ Stanley นะครับผม กำลังเครื่อง 300 วัตต์ ก็มีความแรงในระดับหนึ่งนะครับผมในการขัดไม้ ให้เรียบ ก็ถ้าใครทำงาน ไม้ Diy ต้องการขัดให้เรียบให้สวย ให้เกิดความเงา ก็เหมาะครับผมเหมาะ ความเร็วไม่ได้ รุนแรงเหมือนลูกหมูบางคนใช้ลูกหมูในการขัดเมื่อก่อนนี้ผมก็ใช้ลูกหมูในการใส่กระดาษทรายและขัดเอาก็ ต้องเลือกเบอร์ครับผมบางทีมันแรงเกินไปฮะมันก็กินเนื้อ ไม้แบบเป็นร่องเป็นหลุมไม่สวยงามอันนี้ก็ใช้ขัดงานไม้โดยเฉพาะ ก็ควรใช้งานอะไรให้มันเหมาะสมกับ งานที่เราทำอยู่นะครับผม ก็ขอขอบคุณครับผม ใน ซีรีส์ของ Stanley นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับผมถ้า Stanley สนใจจะ นำ ชิ้นงาน หรือว่า อุปกรณ์ไม้ผมรีวิวก็ยินดีนะครับผมผมจะ รับสปอนเซอร์อยู่นะครับผม3ชิ้นนี้ผมก็ซื้อมาใช้เองครับผม ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของนิดหน่อย Diy ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย